สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับครูปาล์มนะครับ ในรายวิชาของสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เรื่องการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเลย ความสำคัญของการสร้าง และรักษาสัมพันธภาพนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ การรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกภายในครอบครัว การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนนะครับ และการสร้าง และรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่นๆนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ปัจจัยที่ช่วยให้การทำงานกลุ่ม ประสบความสำเร็จนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ นะครับ มาดูกันที่ ความสำคัญของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพนะครับ การรู้จักสร้างและรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับสมาชิกในครอบครัว เพื่อนและบุคคลอื่นในสังคมนะครับ จะช่วยทำให้เราดำรงชีวิตได้อย่าง มีความสุขเป็นที่รักและชื่นชมของบุคคลอื่นนะครับ ในการทำงานกลุ่มให้ประสบความสำเร็จนั้น ต้องอาศัยความสามารถของสมาชิกในกลุ่ม การยอมรับในความคิดเห็นและความแตกต่างระหว่างบุคคล การมีความรับผิดชอบและปฏิบัติตน ตามบทบาทหน้าที่ ของสมาชิกในกลุ่มนั่นเองนะครับ ถ้าครอบครัว ให้มีความสุขโดยการให้เงินนะครับ แต่ไม่ให้ความอบอุ่นกับลูกหรือคนในครอบครัว ครอบครัวนั้นจะเป็นอย่างไรครับเด็กๆ อ่านี่เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ สำหรับมนุษย์นะครับ ต้องดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่บ้านของตนเองนะครับ ออกจากบ้านไปที่โรงเรียนเราก็ต้องเจอกับเพื่อนๆนะครับ ไปที่ทำงานเราก็ต้องเจอกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ดังนั้นนะครับทุกคนจึงควรมีน้ำใจไมตรีและเอื้ออาทรต่อกันนะครับ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ ในสังคมนะครับ ได้อย่างมีความสุขนะครับ เรามาดูกันที่การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิก ในครอบครัวกันก่อนนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวกับเด็กๆนะครับ สำหรับในสมาชิกในครอบครัวบางครอบครัวนะครับ ไม่ได้มีเฉพาะพ่อแม่ พี่น้องนะครับ อาจจะมีปู่ย่าตายายนะครับ ลุงป้าน้าอา เข้ามาอยู่ในสมาชิกในครอบครัวของเราด้วยนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ นะครับมาดูวิธีการสร้างอันดับข้อหนึ่งเลยนะครับคือมีความห่วงใยดูแลเอาใจใส่นะครับ ช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวนะครับ ข้อที่สองครับ ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมหรือพูดคุยกับสมาชิกภายในครอบครัวเป็นประจำนะครับ ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างเล่นแต่มือถือนะครับ อยู่แต่หน้าจอโทรศัพท์ทั้งวันนะครับไม่มีการพบปะสังสรรค์กับ สมาชิกภายในครอบครัวเลยนะครับจะทำให้ครอบครัวของเรานั้น ขาดความอบอุ่นได้นะครับ ข้อที่สามนะครับ ช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่จะทำได้นะครับ และที่สำคัญเลยคือต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดด้วยนะครับ ข้อที่สี่นะครับการพูดจา สำหรับการพูดจาในครอบครัวนะครับเราก็ต้องพูดจาด้วยความไพเราะอ่อนหวานนะครับ มีกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยกับทุกคนนะครับไม่ว่าจะกับพ่อแม่ ลุงป้าน้าอาหรือกับพี่ๆน้องๆของเราเองนะครับ ข้อที่ห้านะครับ รู้จักยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ ไม่เอาแต่ใจตนเองนะครับ ต้องให้ผู้อื่นแสดงความคิดเห็นนะครับและ เราต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะครับ ข้อที่หกนะครับ การอยู่ในครอบครัวใหญ่นะครับหรือการอยู่เป็นครอบครัวนั้นนะครับเราต้องมีน้ำใจ ให้กันนะครับรู้จักการแบ่งปันและรู้จักการเสียสละให้กับผู้อื่นนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ช่วยครอบครัวในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในครัวเรือนนะครับหรือในครอบครัวของเรานั่นเองนะครับ ถ้าครอบครัวขาดแคลน พวก สิ่งของต่างๆและเราสามารถเข้าไปช่วยได้นะครับเราก็ควรจะช่วยเพราะ คำว่าครอบครัวนั่นเองนะครับครอบครัวเดือดร้อนก็เท่ากับเราเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่ช่วยได้ เราก็ควรจะยื่นมือเข้าไปช่วยนะครับ ข้อนี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อที่สำคัญมากนะครับก็คือการ รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ข้อที่เก้านะครับแสดงความรักต่อกัน นะครับเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ข้อที่สิบ ลูกต้องเคารพและเชื่อฟังคำสั่ง ของพ่อแม่และผู้ใหญ่ในบ้านนั่นเองนะครับ สำหรับการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันของสมาชิกในครอบครัวนะครับจะทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น สมาชิกในครอบครัวรู้สึกมั่นคงและภาคภูมิใจในครอบครัวของตนเองนะครับ สามารถพัฒนาและปรับปรุงตนเองให้ดำรงชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่นนะครับได้อย่างมีความสุขนะครับ มาดูในข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนครับ เริ่มตั้งแต่การพูดคุยกับเพื่อนนะครับ ด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสใบหน้ายิ้มแย้มนะครับ ใช้คำพูดที่สุภาพนะครับ เพราะเพื่อนบางคนก็ไม่เข้าใจเราในทุกๆเรื่องนะครับ บางคนพูดมึงกู หรือคำพูดอื่นๆที่อาจจะส่อไปในทางที่ ไม่สุภาพพูดไปแล้วไม่น่าฟังนะครับ เราต้องมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันนะครับ รู้จักแบ่งปันเพื่อน รู้จักช่วยเหลือเพื่อนนะครับ ในยามที่เพื่อนของเราเดือดร้อนนะครับ สิ่งไหนที่เราช่วยได้เราก็ควรจะ ยื่นมือเข้าไปช่วยนะครับ โดยที่ ไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนนะครับ การไม่เล่นกันกับเพื่อนแบบรุนแรงนะครับ ไม่รังแกหรือแกล้งเพื่อนนะครับ ไม่เอาเปรียบเพื่อน ไม่ล้อเพื่อน ไม่บูลลี่เพื่อนนะครับ หรือเรียกว่าการ ไป ล้อล้อ ปมด้อยของเพื่อนนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนเป็นไงครับ ก็จะทำให้เพื่อนเขารู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเสียใจนะครับ เมื่อเราผิดนะครับ เราก็ควรขอโทษนะครับ และรู้จักให้อภัยเมื่อเพื่อนทำผิดด้วยนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการที่จะอยู่กับเพื่อนได้นะครับ เราต้องมีความจริงใจ พูดจริงทำจริงไม่โกหกนะครับ ไม่หลอกลวงเพื่อนนะครับ รู้จักยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนนะครับ ไม่เอาความคิดของตนเองเป็นหลักนะครับ และ ไม่คิดว่าความคิดของตนเองถูกเสมอของเพื่อนผิดเสมอแบบนี้ไม่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการทำงานกลุ่มหรือทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะครับ ไม่เอาเปรียบเพื่อนนะครับ แบ่งปันกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ รู้จักเอาใจเขามาใจใจเรานะครับ เมื่อเพื่อนทำพลาด เราควรจะพูดให้กำลังใจไม่เยาะเย้ยนะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างเลย เช่นการเล่นกีฬาครับ บางคนนะครับได้รับหน้าที่ในการไป ทำไปเล่นนะครับ ไปลงสนามในการแข่งขัน แต่เพื่อนทำได้ไม่ดี เมื่อเพื่อนออกมานะครับ เราก็ควรจะ ให้กำลังใจนะครับ ไม่เยาะเย้ยนะครับ หรือว่าดูถูกเพื่อนว่าเล่นได้แค่นี้ หรือว่าทำไมลงไปแล้วทำได้แค่นี้นะครับ เราก็ควรจะให้กำลังใจนะครับ บอกว่า ประมาณว่าอ่าทำได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่า อ่าควรปรับปรุงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับปฏิบัติตนกับเพื่อนอย่างเหมาะสมนะครับ สำหรับการสร้างและรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เพื่อนๆรักและพูดคุย และเล่นด้วยกับเรานะครับ ส่งผลให้ เรานะครับใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุข เกิดความรักและความสามัคคีในหมู่เพื่อนนะครับ นะครับ ต่อไปมาดูกันที่การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับ บุคคลอื่นครับ ในชีวิตประจำวันนะครับของเรา นอกจากสมาชิกในครอบครัว นอกจากเพื่อนแล้วนะครับ เรายังต้อง พบเจอกับบุคคลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ทั้งรู้จักและไม่รู้จักนั่นเองนะครับ เราก็ต้องรู้จักการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่นๆด้วยนะครับ จะทำให้ได้รับความรักความชื่นชม และสามารถทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย ได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเจอบุคคลอื่นๆ ทั้งรู้จักและไม่รู้จักนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือยิ้มไว้ก่อนครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสรู้จักกันทักทายนะครับ ไม่ทำหน้าบึ้งตึงเข้าไปหาเขานะครับ ข้อที่สองนะครับ เมื่อเจอกันเราก็ควรใช้คำพูดที่สุภาพอ่อนหวานนะครับ ไม่ใช้คำพูดที่หยาบคายหรือก้าวร้าวกับผู้อื่นนะครับ ข้อที่สามแสดงกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยนะครับ ให้ความเคารพผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่านะครับ รู้จักเกรงใจ นะครับ และให้เกียรติผู้อื่นนะครับ และที่สำคัญก็คือ เมื่อเราให้เกียรติคนอื่น คนอื่นเขาก็จะให้เกียรติเราด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ไม่เอาเปรียบหรือเห็นแก่ตัว นะครับ รู้จักการมีน้ำใจช่วยเหลือผู้ที่ อ่อนแอกว่านั่นเองนะครับ ข้อที่ห้านะครับ มีความอดทนอดกลั้นนะครับ รู้จักระงับความโกรธและให้อภัย ผู้อื่นนะครับ ข้อที่หกนะครับ รู้จัก พูด หรือว่ากล่าวคำว่าขอบคุณขอบใจ และที่สำคัญเลยรู้จักคำว่าขอโทษนะครับ สำหรับการรู้จักสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่นนะครับ จะทำให้นะครับได้รับไมตรีจิตที่ดีและเป็นที่รักและ ชื่นชมของผู้อื่นนะครับ ต่อไปเรามาดูกันในเรื่องของ ปัจจัยที่ช่วยให้การทำงานกลุ่มประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับนักเรียนนะครับ นักเรียนมีวิธีการใดบ้างนะครับ ที่จะทำให้ ผู้อื่นยอมรับในความสามารถของนักเรียนครับ การเรียนหรือการทำงานเป็นกลุ่มนะครับ เราก็ต้องปฏิบัติ งานร่วมกันหลายคนนะครับ การเป็นผู้มีความสัมพันธภาพที่ดี นะครับ จะเป็นพื้นฐานของการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะครับ เพื่อให้การทำงานนั้นประสบความสำเร็จ จำเป็นจะต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่าง นะครับไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลย การทำงานกลุ่มนะครับ เราต้องมีความ สามัคคีนะครับ มาดูกันที่ความสามารถส่วนบุคคล สำหรับทุกคนนะครับมีความสามารถ ที่แตกต่างกันนะครับแต่ละคน มีความสามารถ แต่ละด้านแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน การทำงานเป็นกลุ่มก็คือการรวมบุคคลที่มีความสามารถหลายๆด้านนะครับเข้ามาอยู่รวมกันมาทำงานชิ้นชิ้นหนึ่งนะครับให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อที่สองนะครับการยอมรับความคิดเห็นและความแตกต่างระหว่างบุคคล สำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับต้อง ร่วมกันแสดงความคิดเห็นในขั้นตอนการทำงานและร่วมกันหาข้อตกลงตามหลักประชาธิปไตย ไม่ยึดความคิดเห็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเป็นใหญ่ และต้องยอมรับความแตกต่างทางความคิด ในความสามารถของบุคคล ไม่ดูถูกหรือปิดกั้นความคิดเห็นของผู้อื่น นะครับให้โอกาสทุกคนได้แสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมในการทำงานอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ข้อที่สามนะครับ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับ สมาชิกภายในกลุ่มนะครับ สำหรับการทำงานกลุ่มจะประสบความสำเร็จได้นะครับต้องเริ่มต้นจากสมาชิกทุกคนนะครับมีความ รักความสามัคคีต่อกันนะครับมีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้การทำงานกลุ่มนั้นนะครับประสบความสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ข้อที่สี่ข้อนี้สำคัญนะครับ ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบนะครับ สมาชิกภายในกลุ่ม ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่องานที่ ตนเองได้รับมอบหมายจากกลุ่มนะครับปฏิบัติหน้าที่ของตน ให้เต็มที่เต็มความสามารถนะครับ ไม่ปล่อยปละละเลยหน้าที่ และหากงานในหน้าที่ของตนเองเสร็จเรียบร้อยนะครับ ควรจะไปช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นนะครับเพื่อให้งานกลุ่มของเรานั้นนะครับเสร็จได้ทันเวลาและมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ข้อที่ห้านะครับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่มนะครับสำหรับการทำงานในกลุ่มนั้นควรแบ่งบทบาทหน้าที่นะครับ ให้กับสมาชิกอย่างเท่าเทียมกันนะครับโดยดูจากความถนัดของแต่ละบุคคล และต้องมีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ หากงานของสมาชิกในกลุ่มคนใดมีปัญหานะครับ ในกลุ่มนะครับก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหานะครับหาทางออกที่ดีที่สุดนะครับ และช่วยกันแก้ไขปัญหาให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ถ้าสมาชิกในกลุ่มนะครับมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน มีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ต่างคนต่างมีความรับผิดชอบต่อตนเองรู้จักความรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะครับในหน้าที่และ มีความสามัคคีในการทำงานนะครับ จะทำให้การทำงานกลุ่ม ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพนั่นเอง